สวีสัสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าจีบพี่กิบป,ปุรีนะครับผมก็เริ่มเล่นกันเลยรครับไม่ต้องพูดมากทําเพลงคุยกับผู้แต่งโอเคคอนดิชัสวัสดีผู้เล่นทุกๆคนนะคะเกมนี้จะสร้างขึ้นมาแบบว no ิซูโนเวลบ้างนะคะแต่เพิ่งเคยสร้างครั้งแรกนะคะเลยอาจจะมีข้อผิดพลาดขออภัยด้วยนะ บางครั้งอาจจะพิมพ์ผิดบ้างต้องขออภัยด้วยไม่ต้องห่วงเรื่องหมดหัวใจนะครับเพราะเราไม่ได้เปิดลดหรือเพิ่มหัวใจเลยพยายามเซฟบ่อยๆนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดพลั้งไปเล่นใหม่ทั้งเรื่องนะครับโอเคอันนี้เครดิตนะครับอ๋อเครดิตเพลงใช่ไหมอย่าลืมกดเซฟอ้าวพร้อมหรือยังจ้าอ่ายังครับอ่าย่างครับอ้าว <c oughs> ตอบอยังยังจะเข้าแล้วจะถามทําไมคุณที่เราบดเป็นอานาโตะเด็กนักเรียนใหม่ของโรงเรียนเก่งในทุกๆด้านด้วยนิสัยของคุณเป็นคนที่รักสันโดษเลยไม่ค่อยให้เค,คยเลยไม่ค่อยเลยไม่ค่อยคุยกับใครเพียงแต่มีเพื่อนสนิทค,คนเดียวชื่อคือนิวภาพทหลังคือคุณโอ้หล่ออบอแบนเลยละสีนี่โอโอ,โอเค เช้าวันสดใสของวันจันทร์ที่สดชื่นยามเช้าในการเปิดภาคเรียนฮ่าเช้าแล้วเหรอนี่กี่โมงแล้วเนี่ยโถเจ็ดโมงครึ่งเองรีบอาบน้ําแต่งตัวดีกว่านะคุณรีบไปอาบน้าและแต่งตัวเพื่อที่เพื่อที่จะไปโรงเรียนและรับประทานอาหารเมื่อคุณรับประทานอาหารเสร็จก็รีบไปโรงเรียนทันทีโอ้ไม่หิวเลยเมื่อคุณมาถึงโรงเรียนคุณได้เดินชนกับผู้หญิงคนหนึ่งไอ เขาได้เสียงผู้หญิง้ยเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมกูต้องทำเสียงหรอไม่เป็นไรค่ะชื่อกิฟยินดีที่ได้รู้จักว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอเหมือนเสียงกระเทยมากเลยครับผมชั่นชื่ออนาโตะยินดีที่ได้รู้จักนนคลิปเอ๊ใส่แล้วขอตัวก่อนนะอะเดี๋ยวก่อนกริ๊งกริงเสียงระฆังสินะ คุณเดินมาที่ห้องเรียนของตนเองตามที่คุณครูฝ่ายธุรการได้กล่าวไวห้ห้องเรียนแม่งสวยมากเอาล่ะนักเรียนเอ้ยชอบเสียผู้หญิงนี่หว่าเอาล่ะนักเรียนวันนี้เด็กใหม่เข้ามาหนึ่งคนเชิญน,นํนาตัวด้วยแคลสวัสดีครับผมชื่ออนาโตเรียวตะเรียกสั้นๆว่าอนาโตก็ได้ครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมเอาละดีมากนะอนาโตเชิญไปนั่งนั่งที่ได้เลยโอ้โหเพลงโคตรง่วง ทำให้กูอ่านหนังสือไม่ค่อยออกเลยนะครับเพลงง่วงขนาดนี้คุณ <c oughs> คุณเลือกที่จะนั่งข้างริมหน้าต่างเพราะเห็นว่าบรรยากาศดีโอแม่งทำไมมันหลู่ขนาดนี้ครับนิวสวัสดีอนาโตะฉันชื่อนิวยินดีที่ได้รู้จักต้องทำเสียงเราต้องทำเสียงแล้วหรอ,อยินดีที่ได้รู้จักนะนิวนี่นี่อนาโตะคุณหันไปมองฟุบ ใครวะหันไปอ้าวว่าไงกิฟต์อ้าว,วงงกูวจะทำเสียงผู้หญิงทำไมเออเว,วงไงกิฟต์ังเอิญจังเลยนะที่ได้อยู่ห้องเดียวกันน่ะเป็นเรื่องบังเอิญมากนะครับกิฟต์อึมอ้มอึ้มบังเอิญมากเลยนะที่ได้อยู่ห้องเดียวกันน่ะในวิชาประวัติศาสตร์ครับผมวันนี้เราจะมาเริ่มเผลอตลอดทําเสียงผู้ชายวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของสมัยรัตนโกโสินทร์กันนะคะ โอ้ oh, คนเขาเรียนกันเรื่องนี้แหละครับก่อนอื L ่นเลยครูขอถามว่าราชการใดที่ไม่สวมมงกุฎราชดาเอ้ยมงกุฎชดาตอนแต่งตั้งเป็นพระม,มหากษัตริย์คะใครตอบได้บ้างคุณครูกวาดสายตาม,มองในห้องแล้วพูดว่าอ้าอวอานาโตะเธอลองตอบดูสิเฮ้ยราชการไหนเนี่ย <c oughs> <c oughs> ผมขอเซฟก่อนนะครับ <c oughs> เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปนี่หนขอเดาเป็นว่าราชการที่ ราชการที่สองแล้วกันครับราชการที่สองครับผมไม่ถูกต้นรคะไม่เป็นไรค่ะกลิ่งกิ่งพักที่พักที่แล้วเหรอไวจังเลยนะไวจริงๆครับผมนี่อานาโตเจ้าพีกินข้าวก่อนนะอืมบายบายนี่เป็นใช่ไหมเนี่ยเป็นผู้ชายเป็นใช่ไหมเออทำไมต้องทำเสียงผู้ชายได้ไม่ห่า เอออนาโตช่วยขอไปกินข้าวด้วยได้ไหมนี่มาถึงได้มีคนกินข้าวเซฟก่อนครับเผื่อมีอะไรแบบกวงติงกวงติงนะครับกูจะตอบว่าอืมได้สิเอ,อิร์นคนกินขอบคืนนะเพราะแค่ทำหน้าตาเขินนะครับคุณได้ไปกินข้าวกับกิฟเมื่อกินเสร็จก็ไปเล่นด้วยกันตลอดคุณทําแบบนี้เป็นประจำเป็นประจําและคุณ และกิฟก็เริ่มสนิทกันมากทั้งสองเริ่มมีใจให้กันแต่คนเดียวที่รู้ว่าคุณชอบกิฟคือนิวนิวเป็นคนเดียวที่รู้นะครับว่าเราชอบกิฟอืมครับเมื่อคุณกลับมาถึงที่พักโอ้แม่งหรูสั์คุณนึกถึงกิฟตลอดเวลาคุณจะคุณเพิ่งเอหม่ <c oughs> คุณนึกถึงกิฟตลอดเวลาจนคุณเพิ่งมารู้ตัวว่าคุณเออเฮ้ยเซฟก่อนรู้ตัวว่าอะไรครับผมรู้ตัวว่าชอบกิฟซี่เออ ฉันชอบกิฟเนะคุณหน้าแดงไปช่วขนณะหน้าแดงเลยครับผมว่าแต่พรุ่งนี้ก็วาเลนไทน์แล้วนี่นะจะเอาอะไรไปให้กิฟดีนะเฮ้ยเซฟกันครับอย่าเพลอลืมดอกไม่ให้อะไรเลยเฮ้ยมันก็ไม่น่านะดอกกุหลาบช็อกโกแลตแม่งเบสิกมากโอ้เอาถือว่าให้นี่ลกันงั้นก็เอาดอกกุหลาบกันเอาดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตไปให้ละกัน วันรุ่งขึ้นคุณไปหากิฟที่ห้องเรียนครับอุสวะตอนาโตมีอะไรเหรอเออคือนี่ฉันเอาดอกไม้มาให้น่ะ <c oughs> ให้ในฐานะให้ในฐานะอะไรเหรอแหมทำเป็นทงเป็นถามให้ในฐานะคุณที่ชอบไงอ,อกิฟท,ทำหน้าเขินก่อนจบเกมของมอบ คลิปของพี่กิฟให้หนึ่งคลิปไปชมกันเลยเฮ้ยคลิปอะไรวะขอคลิปดีๆนะครับผมกิฟเป็นเสียงที่กล้องกลางวันอ๋อยินดีด้วยคุณจิบกิฟสันเลศไอ้สําเร็จคุณกับกิฟคบด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่ามีความสุขท่ามกลางความอิจฉาของเพื่อนๆอนอนาโตนี่กิฟ อนาโตะนี่กิฟเวลานอนทุกครั้งอยู่เลยอาไ่ไว้ใต้หมอนนะทาไมล่ะเราจะได้ไม่ห่างกันเราจะได้ไม่หา่างไกลกันเอ๊ะไกลกันไง,ง <c oughs> แม่งเสียวมากๆเลยครับผมอนาโตะเนี่ยแย้ที่สุดเลยอย่าลืมให้คะแนนโอ้เป็นอาว่าจบเกมนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดซับส,สไครต์นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับอือเอาเป็นว่าผมจีบกิฟติดให้เขาบบอมมีทั้งหมด4ทางเลือกนะครับที่เราสี่ตัวเลือกเออก็เป็นว่าเราผ่าน เราจีบติดอืมก็อย่าลืมกดซับสไคร e กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไลค์เพจด้วยนะครับอืมไปละบายบายพี่กิฟบ์บายบายจ้ะคุยใครวะ